สวัสดีกันนะคะทุกๆคนกลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับวันที่ สิบสาม เมษายน หกสาม หรือตรงกับวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรแล้วก็ทำบังสุกุลให้กับที่บ้านเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้สงกรานต์นี้ถึงแม้มันจะเงียบเหงาเพราะพิษโควิดก็ตาม ก็ขอให้มีจิตใจที่แจ่มใสและก้าวพ้นสิ่งเลวร้ายไปด้วยกันสู้ๆนี่อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ทาง YouTube ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะกดแล้วก็แบ่งปันคลิปนี้แบ่งปันความเฮงแบ่งปันความรวยกันต่อๆไปนะ แล้วก็ใครก็ตามที่ดูทาง Facebook หรือทาง ไอ จี สนใจจะดูดวงก็สอบถามกันเข้ามาได้ทาง Direct Message หรือส่งข้อความเข้ามาได้นะคะ ยินดีค่ะ ก็โทรกันมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ย้ำ ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง นะคะ มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ อยากให้ทุกคนผ่านวิกฤตเลวร้ายทางด้านการเงินและสุขภาพไปได้ด้วยกันนะคะ สู้ๆ วันนี้คลิปมันอาจจะมืดๆหน่อยพอดีไม่ได้เปิดไฟแล้วเห็นแก้วทำคลิปสายไปหน่อยวันนี้ ก็เลยอาจจะแบบดูมืดๆไปนิดนึงไม่โกรธกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปทำธุระต่อ มีคิวดูดวงต่อ อย่าลืมนะคะ ใครดูดวงก็ยังดูได้อยู่ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปเนาะ มาเริ่มกันที่หวยทั้งเจ็ดวันนะคะ แก้วขอเริ่มกันที่วันอาทิตย์ได้ไพ่ท้าววิรุฬปักษ์นะคะ ไพ่หมายถึงเทพเจ้า เทพเทวดาที่คุมพญานาคหรือคุมงูต่างๆเนี่ย แก้วแนะนำว่างูเปรียบเหมือนทรัพย์สมบัตินะคะ ถ้าถามแก้วแก้วจะบอกว่าให้ซื้อเลขที่บัญชีเงินฝาก หรือณตอนนี้หยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมา ลองดูซิรวมเงินแล้วได้กี่บาทให้ตัดซื้อสองตัวหน้า อย่างเช่นรวมแล้วได้มี หกพันสามร้อยสี่สิบสอง บาทให้ซื้อ หกพันสามร้อย คือซื้อเลขหกสามข้างหน้านะคะ ไม่ต้องไปซื้อสมุดบัญชี หรือถ้าใครอยากจะซื้อสมุดบัญชีเงินฝากก็ได้ แต่วันนี้จริงๆให้เอาเงินในกระเป๋ามานับ แล้วซื้อสองตัวหน้ารับรองเฮงค่ะ ย้ำไปแล้วนะคะ วันจันทร์ให้ซื้อสมมติเอาเงินในกระเป๋ามารวมได้เท่าไหร่ให้ตัดซื้อสองตัวหน้าจะมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้วแต่ถ้าวันนี้นะ เปิดกระเป๋ามามี สามสิบสี่ บาทก็ซื้อ สามสิบสี่ เปิดมามีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะซื้อ สองหนึ่ง หรือ สองหนึ่งห้า แล้วแต่ตัดเล่นกันได้เลยนะคะสำหรับวันจันทร์ พอส่วนวันอังคารได้ไพ่พระไพ่มณีกันทำผีเสื้อสมุทรแก้วแนะนำว่าวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองนี่ใครมีแฟนให้ซื้อเลขเกี่ยวกับแฟนได้เลย เพราะแฟนจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆรวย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  ไปกันอย่างเร็วๆเลยนะ เพราะเดี๋ยวจะไปทำบุญทำงานต่อด้วย มาต่อกันที่วันอังคารได้พระพิฆเนศทรงหนูให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเบอร์มือถืออายุนะคะ หรือพศเกิดก็ได้ แก้วจะแนะนำว่าวันอังคารรอบนี้วันนี้ให้ซื้ออายุ พศเกิดหรือเลขที่เกี่ยวกับการทำงานถ้าใครไม่ทำงานอยู่บ้านก็ให้ซื้ออายุหรือพศเกิดของตัวเองไปนะคะย้ำแล้วนะคนวันอังคาร มาต่อกันที่วันพุธวันเกิดพี่แอ้กับพี่จูพี่นิ่มพอดีเลยได้ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาเทพีแห่งความงามความร่ำรวยเออเป็นเป็นนางเงือกนะไม่ใช่เทพีแห่งความงามความร่ำรวยสิเป็นนางเงือกเป็นคุณหญิงคุณนายนะคะถ้าถามแก้วแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุด เพื่อนผู้หญิงคุณแม่ก็ได้น้องสาวน้องน้องหรือพี่สาวก็ได้เอาเป็นว่าผู้หญิงคนไหนก็ได้ที่คุณสนิทที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือหรืออายุเขาจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะคนวันพุธ เห็นไหมบอกเร็วมากวันนี้ไม่มีน้ำเลยเนี่ยแล้วก็ วันพฤหัสได้ไพ่นางสีดานั่งแท่นคือการเฝ้าคอยการรอคอยหรือไพ่หมายเลขสิบแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองวันนี้คนวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองโดยเฉพาะเลขที่อยู่อาศัยจะดีที่สุด เมื่อคืนนอนที่ไหนซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะคนวันพฤหัสซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองนะจ๊ะ หรือ คือเลขเกี่ยวกับตัวเองก็ได้ที่อยู่อาศัยก็ได้ซื้อไปเลยสำหรับคนวันพฤหัสแต่สำหรับคนวันศุกร์วันเดียวกับแก้ววันนี้จะเป็นวันที่มีความกังวลหรือความหงุดหงิดเยอะทำใจให้สบายอย่าไปคิดลบหรือไม่อย่างนั้นซื้อเลขที่เกี่ยวกับความแย่ๆอย่างแก้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบเลขสิบสามแก้วก็จะซื้อสิบสามอะไรเงี้ย คือมันจะมีเลขที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่ถูกโฉลกให้ซื้อเลขที่ไม่ถูกโฉลกโฉลกนะโฉลกเป็นการแก้เคล็ดนะคะคนวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์ได้ไพ่พระพิรุณนะคะแก้วจะบอกว่าสำหรับคุณที่เกิดวันเสาร์แนะนำให้ซื้อเลขยานพาหนะหรือเลขรถที่คุณใช้บ่อยๆในกรณีที่คุณไม่มีรถคุณไปคันไหนบ่อยๆหรือไปรถเมล์สายไหนบ่อยๆให้คุณใช้เลข อันนั้นได้เลยนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ เลขยานพาหนะเลขการเดินทางย้ำแล้วนะย้ำแล้วนะ จบไปแล้วทั้งเจ็ดวันวันนี้เร็วกระชับสั้นนะฝากกดติดตามกดแบ่งปันคลิปนี้ส่งต่อคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ